มูดี้ฮอตนิวช่วงต้นข้าวข่าวกระแส ซินเจียยุอีซิงนี้หัวใจครับยังเป็นตุ๊จีนนะครับเพื่อนครับวันนี้เรานำข่าวข่าวเกาะติดน้องต้นข้าวนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับน้องต้นข้าวบ้างครับเอาละครับเริ่มแรกต้องขอแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าวด้วยเมื่อกี้มูดี้เพิ่งดูครับน้องต้นข้าวกับเพลง Music เอ็ม วี ครับจากใจต้นข้าวสี่วัน ห้าแสนถึงถึงห้าแสนแล้วครับอ่าเกือบถึงห้าแสนแล้วป่านนี้คนถึงห้าแสนแล้วเมื่อกี้เกือบถึงแล้วครับเรียกว่าจะครึ่งล้านแล้วนะครับไงแฟนคลับทุกคนช่วยกันไปปั่นช่วยไปดูมูดี้ก็ดึกกี้ก็ดูนะดูมาช่วยกันปั่นให้มันได้ถึงล้านในวัยสี่สี่วันนี้ห้าแสนแล้วนะอ่าแล้วก็อีกไม่นานนะครับเพื่อนๆเตรียมรอนะครับ เอ็ม วี อีกเพลงหนึ่งนะครับชื่อเพลง ชอบลูกทุ่งชื่อชอบลูกทุ่งสายันสัญญาพุ่มพวงก็มาเสรีก็มาเป็นผ่องศรีเนี่ยเพลงเนี้ยเต้นเต้นมาเร็วๆนี้ครับกำลังใกล้ออกจอคิวแล้วครับยังไงก็ให้เพลงใจต้นข้าวนะครับจากใจต้นข้าวที่ขึ้นถึงล้านวิวแล้วเพลงสองตามเลยเพลงสองเนี่ยเตรียมมาเห็นว่า เห็นว่า เอ็ม วี เตรียมปล่อยนะครับเตรียมเตรียมใจกันนะครับช่วยกันปั่นต่อนะครับแล้วก็มา วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ครับยี่สิบเอ็ดธันเอ่อกุมภาพันธ์นะครับ น้องต้นข้าวจะลงไปภูเก็ตนะครับที่ไปไปงานวัดฉลองนะครับเอ่อฉลองกันเริ่มเริ่มจากแต่วันที่สิบหกแล้วถึงที่ยี่สิบสองครับน้องต้นข้าวไปวันที่ยี่สิบเอ็ดครับปรากฏว่าเพื่อนเชื่อไหมครับกระแสต้นข้าวแรงมากแม่ค้าบอกว่าธรรมดาทุกปีไม่เคยประมูลร้าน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 ขายของร้านขายในงานนะครับปีนี้ประมูลกันถึงสองแสนแน่ เพราะว่าทุกคนมั่นใจว่าคนจะมาเยอะนะครับและน้องต้นข้าวมาเนี่ยโอ้โหคนต้องทะลักทลายครับต้องขายของดีแน่ถึงยอมประมูลกันครับถึงสองแสนเลยครับเนี่ย <coughs> อิทธิพลของน้องต้นข้าวจริงนะน้องต้นข้าวนี่ไม่ต้องแบบไปใบ้หวยแจกหวยล้วงไหอะไรครับแค่แบบน้องต้นข้าวไปเนี่ยเศรษฐกิจ แถบนั้นก็เจริญครับ งานวัดที่ไหนไปนะครับแม่ค้าบอกโอ้โหขายดิบขายดีข้าวของเอามาไม่พอครับคนมาจากไหนก็ไม่รู้มาดูน้องต้นข้าวแล้วอย่างเงี้ยน้องต้นข้าวยังบอกว่าตัวเองไม่ใช่ซุปตาเอก <laughs>
ชอบเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เล็กเมื่อตอนเด็กๆแม่เปิดให้ฟังเพลงเร็วเพลงช้านี่ขาประจำลูกทุ่งหมอลำฟังได้ฟังดี จะเป็นยอดรักสายันสัญญาเสรีก็มาชอบเพลงแม่ผ่องศรีพรศักดิ์ส่องแส สอนเพชรสุนารีพุ่มพวงเพลงดีทุกที่ร้องตาม ชอบเพลงลูกทุ่งร้องเพลง ร้องดัง บางทีร้องไปเต้นไป สุขหัวใจตอนที่ได้ร้องตามเสน่ห์ลูกทุ่งนั้นเกิดจะห้ามเอาหนึ่งสองสามมาร้องตามกันเถอะ เพลงไหนขึ้นมาก็ร้องได้ทันทีฟังได้ฟังดีลูกทุ่งมีเยอะแต่เขาจะไม่ร้องได้เชื่อเธอเอาเปิดมาเหอะจะร้องให้คุณ ฟัง แฟนเพลงต้นข้าวสุปรียาส่งเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ นี่แปลว่าชอบเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณค่ะ ชอบเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เล็กเมื่อตอนเด็กๆแม่เปิด เพลงเพลงช้านี่ข้าประจำลูกทุ่งหมอลำฟังได้ฟังดี จะเป็นยอดรักสายันสัญญาเสรีก็มาชอบเพลงแม่ของสีพรศักดิ์ส่องแสงสอนเพชรสุนารีพุ่มพวงเพลงดีทุกที่ร้องตาม ชอบเพลงลูกทุ่งเอาร้องเพลง แม่แค่คอยห้ามบางทีร้องไปเต้นไป สุขหัวใจตอนที่ได้ร้องตามเสน่ห์ลูกทุ่งนั้นก็จะห้ามเอาหนึ่งสองสามมาร้องตามกันเถอะ เพลงไหนขึ้นมาก็ร้องได้ทันทีฟังได้ฟังดีลูกทุ่งมีเยอะแต่เก่าจะไม่ร้องได้เชื่อเธอเอาเปิดมาเหอะจะร้องให้คุณ ฟัง
แหมถ่อมตัวถ่อมตนนะจ๊ะเป็นนักร้องนักเรียนนักเรียนแหมดังขนาดที่บอกไม่ใช่ซุปตาซุปตาไม่ได้เป็นง่ายๆนะจ๊ะน้องหนู หนูว่าเก่งขนาดนั้นถึงได้เป็นซุปตานะจ๊ะแหม คนรักทั่วประเทศแล้วตอนนี้ก็จะบอกคุณเพื่อนครับตอนนี้เพลงจากใจต้นข้าวเนี่ยกระแสนะครับปังปังไปยังไม่หยุดนะครับเพื่อนๆครับ ล่าสุดนี้นะครับมีต่างประเทศนะครับคือ creator ของต่างประเทศเนี่ยที่ประเทศตุรกีที่บูดี้บูดูเมื่อกี้นะครับเขาเป็นทำ reaction ของเพลงจากใจต้นข้าวครับเพราะตอนนี้ YouTube เนี่ยมันจะมีเอ่อเหมือนเป็นซับไตเติลครับมีภาษาเวลาเราพูดภาษาไทยอย่างอย่างช่องมูดี้ของช่องมูดี้ทำจะพูดภาษาไทยเขาก็จะมีซับไตเติลภาษาอังกฤษให้นะครับหรือว่าเอ่อถ้าเกิดจูนฟังเป็นภาษา ภาษาชาตินั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเปิดแล้วเขาก็ดูแล้วเข้าใจว่าเพลงจากใจต้นข้าวเนี่ยความหมายคืออะไร แล้วก็แปลกใจสงสัยว่าเนี่ยเหรอนักร้องคนไทยเป็นเด็กอายุสิบสามปีร้องเพลงได้ดีขนาดนี้และอายุสิบสามเนี่ยได้ขึ้นไทม์สแควร์บิลบอร์ดแล้วโอ้โหเขาฝรั่งคนนี้ชาวตุรกีนะครับตกใจตะลึงมากกับน้องต้นข้าวแล้วก็ react reacting นะครับมากมายกับเพลงนี้ครับว่าเป็นเพลงที่เพราะนะครับร้องดีได้อารมณ์ความรู้สึกเป็น country country ของประเทศไทยเพราะเขารักประเทศไทยอยู่แล้วประเทศไทยเนี่ยมีอะไรสวยๆเยอะแล้วแบบมาเจอเด็กที่เด็กอายุสิบสามร้องเพลงเพราะขนาดนี้ดิเขาบอกเขาตกใจมากนะครับกับความเป็นต้นข้าวเนี่ยเด็กคนนี้มีความมหัศจรรย์ในตัวเองมากทั้งน้ำเสียงทั้งความสามารถและอายุด้วยแล้วก็มีคนรักมากมายชนะโหวตขนาดนี้ชาวต่างชาติก็บอกตกใจมากกับความเป็นต้นข้าวสุปรียานะครับซุปตาหรือเปล่าจ๊ะอย่างนี้เขาเรียกซุปตาเปล่า <laughs> แหมขนาดต่างชาติก็ชื่นชมเลยไม่ใช่ซุปตาได้ไงจ๊ะนะจ๊ะหนูๆ
ฝากเพลงจากใจส่งให้น้องพี่ ขอบคุณทุกความปราณีที่มีให้หนูเรื่อยมา ให้เป็นแรงสู้ชีวิตเดินไปข้างหน้า ขอบคุณลุงป้านาอาหลั่งไหลมาส่งกำลังใจ ชื่อนี้ฝากไว้ในใจผู้คน น้ำใจไหลดังน้ำมนต์เปรียบหยาดฝนหล่อเลี้ยงดวงใจ ต้นข้าวต้นน้อยรอวันที่จะโตใหญ่ อยากขอบพระคุณแรงใจที่ส่งให้ไม่เคย ลืมเลือน ขอขอบคุณเพลงทั่วลา ต้นข้าวสุปรียาความรักมายังคอยย้ำเตือน น้อมนบก้มกราบจากใจไม่ได้ลืมเลือนพระคุณยิ่งใหญ่ใดเหมือนให้คอยเตือนทุกความเมตตา ให้สถิตไว้ในใจทุกคน น้ำใจทุกท่านเปี่ยมล้นเป็นสายชนที่ไหลหลั่งมา ฝากเพลงหวานหู ตอบแทนทุกความเมตตา ต้นข้าวสุปรียา ลูกจะกลับมา ตอบแทนแฟน เพลง ขอขอบคุณมิตรเพลงทั่วลา ต้นข้าวสุปรียาความรักมายังคอยย้ำเตือน น้อมนบก้มกราบจากใจไม่ได้ลืมเลือนพระคุณยิ่งใหญ่ใดเหมือนให้คอยเตือนทุกความเมตตา ให้สถิตไว้ในใจทุกคนน้ำใจทุกท่านเปี่ยมล้นเป็นสายชนที่ไหลหลั่งมา ฝากเพลงหวานหู ตอบแทนทุกความเมตตา ต้นข้าวสุปรียา ลูกจะกลับมา ตอบแทน ขอบคุณจ้า
อ่านะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาครับน้องต้นข้าวนี้ครับตอนนี้นะครับเอ่อ เขาเป็นเด็กที่ใจบุญนะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานี้น้องต้นข้าวก็ชวนชวนนะครับพ่อพ่อแม่แฟนคลับทุกคนนะครับมาร่วมกันดูคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวครับ สหกรณ์ครูจังหวัดกาญจนบุรีครับจะจัดงานในคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวหาเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษากับเด็กยากไร้นะครับในจังหวัดนะครับที่ขัดสนเรื่องเงินทองการเรียนหนังสือครับเพราะว่าเด็กยากจนจริงๆเนี่ยเพื่อนๆนะบูดี้เคยเห็นแล้วแบบเงินจะแบบติดตัวอย่าว่าค่าขนมเลยเงินจะแบบจะออกจากบ้านนะนั่งรถมานะครับหรือว่ามามาหาซื้ออะไรกินเนี่ยต้องไปลองน้ำเอ่อก๊อกที่โรงเรียนกินน่าสงสารมากครับแล้วบางคนเนี่ยเรียนดีนะครับเรียนเกรดสี่นะครับแบบเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนแล้วฐานะยากจนหากเราได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือ เด็กคนนี้นะครับให้เขาได้มีโอกาสได้มีการศึกษามากขึ้นมีโอกาสที่จะคว้าสิ่งดีๆทดแทนกับ อดีตตั้งแต่เล็กที่ลำบากยากเย็นมาเขาจะได้ลืมตาอ้าปากได้ สร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นดูแลนะครับสังคมแล้วก็ดูแลครอบครัวที่เขาอยู่ไปด้วยครับน่าสนับสนุนนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับ สหกรณ์ครูจังหวัดกาญจนบุรีครับโดยอาจารย์ อาจารย์ที่เขาจัดที่จัดงานนะครับที่โรงเรียนโรงเรียนนะครับแล้วก็เชิญชวนให้มาดูนะครับน้องต้นข้าวบอกว่าหาทุนนะครับประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับ นักเรียนดียากจนน้องต้นข้าวบอกว่าตอนเมื่อก่อนน้องต้นข้าวเด็กๆเนี่ย ยากจนเรียนก็ลำบากนะครับมาเรียนก็บางทีแบบวันไหนฝนตกก็ย่าขับรถขับขับจากมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ก็ไม่ได้มาทั้งที่อยากเรียนนะครับแล้วน้องต้นข้าวก็ตั้งใจเรียนนะครับน้องต้นข้าวก็อยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาส
พี่ปิงหนูขอประชาสัมพันธ์งานสำคัญสักนิดหนึ่งนะคะ
เชิญลูก
พ่อแม่แม่แฟนเพลงมีงานสำคัญนะคะวันที่
อ่า
ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
ครับ
หนูต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่างานนี้นะคะสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ได้จัดโครงการ มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน
ใช่ ครับ
ผู้ด้อยโอกาส
ถูกต้อง
เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น
เท่าไรเอ่ย
หนึ่งล้านบาทนะคะ
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทโดยคอนเสิร์ตในวันนั้นนะคะจะมีวงสุปริยาแบน
ครับ นี่
แล้วก็ต้นข้าวสุปริยานะคะที่สนาม
ครับ ที่ไหนเอ่ย
โรงเรียน วิสุทธรังสี
วิสุทธรังส
นะคะจังหวัดีกาญจนบุรี
ถูกต้อง
ใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นอ๋อตอนนี้
เป็นไงฮะ โต๊ะเหลือ
โต๊ะเหลือน้อยมากๆแล้วโต๊ะละเอ่อ
อ่า
โต๊ะละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะก็มีอาหารให้ทาน สามสี่ อย่างเป็นโต๊ะจีนไหม
เนาะ โต๊ะ โต๊ะจีนประมาณโต๊ะจีน
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะ
นะครับผม
ก็ไปนั่งดูต้นข้าวด้วยแต่โต๊ะหนึ่งนั่งได้สิบคน
อ่า สิบคน แปดคน อะไรเงี้ย
ค่ะเพราะว่า รายได้นะคะหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว
ครับ
ปกติจ่ายหนึ่งล้านอยู่แล้วใช่ไหมพี่ปิง
ใช่
พอรายได้จากตรงนี้นะคะเราก็จะสมทบทุนไปอีก
บวกเพิ่มไป
ใช่มอบให้กับนักเรียน
ครับ
ในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะที่ด้อยโอกาส
เนาะ
ซึ่งต้นข้าวมีรายชื่ออยู่ในนั้น ได้ด้วยหนูได้ด้วยใช่
ด้อยด้วยเหรอ ได้มอบด้วย
อ๋อได้มอบได้มอบเนาะไม่ได้ได้รับใช่ไหม
ครับ อ่า
หนูจะไปได้ได้ไงพี่ปิง
ทำไมจ๊ะ
ผอหนูเป็นคนจัด
อ๋อ
หนูต้องได้ดิ
ไม่ได้
เฮ้ย อ๋อไม่ได้ <laughs> ก็ถือเป็นการทำบุญให้นักเรียนนะคะจังหวัดบ้านเรานะคะ
ถูกต้อง
ส่วนแฟนเพลงต่างจังหวัด
ครับ
อยากมาเที่ยวมาชมนะคะก็มาดูคอนเสิร์ตต้นข้าวแล้วก็ได้ทำบุญด้วยกันด้วยนะคะ
อืม ถูกต้อง
เดี๋ยวตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไป
อ่า
เดี๋ยวหนูจะให้ ครูม่อน
พี่ม่อนเนี่ย
แล้วก็ครูนิวนะคะ
ใช่
ติดบัตรมาด้วยมางานด้วยนะคะจะได้เผื่อมีพ่อแม่ที่งานจะได้ช่วยกันซื้อนะคะอยากเข้าไปดูเนาะอาทิตย์หน้านะคะแต่ว่าโต๊ะใกล้หมดแล้ว
อ่า ครับ ครับ
ใกล้หมดแล้วนะคะก็เดี๋ยวคงเอามาสัก
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ค่ะหนึ่งพัน รูปดังองค์อินหยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวงเหนือแผ่น ดินแดนสวงเหนือปวงหนุ่มใด เราอันน้องลงสวัสดน้องเป็นทาสรักเรอนางหล่อเท้าเธอทรงสถิตณสวงใน ลุงแม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม่น้อยงามหทัย เมื่อทรง คชสารถ้ายิ่งทานยิ่งกล้า
น้องต้นข้าวเนี่ยเอ่อเคยสังเกตไหมครับเขามีเห็นเด็กเด็กเด็กคนไหนยากจนขาดทุนการศึกษานะครับไปบอกเขานะครับเขาลงจากเวทีมาวันนี้เห็นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับเด็กเป็นสิบคนได้ครับมาน้องต้นข้าวลงมาแจกแจกถุงแจกซองแจกซองแจกซองเป็นทุนการศึกษาให้เขานะครับเนี่ยเด็กที่มีน้ำใจครับแล้วน้องต้นข้าวนี่ครับจะเล่าอีกอย่างหนึ่งวันนั้นไปเล่นที่สมุทรสาครนะครับเจอ คนเจออุบัติเหตุนะครับน้องต้นข้าวลงจอดรถตู้ลงแล้วก็ลงเรียกรถรถเอ่อรถรถเอ่อรถพยาบาลนะครับกู้ภัยมารับไปจนกระทั่งไปเนี่ยตบมือให้น้องต้นข้าวเลยครับ เด็กอย่างเงี้ยอายุแค่เนี้ยมีน้ำใจขนาดเนี้ย ถึงได้ดังไงถึงเป็นที่รักแล้วน้องต้นข้าวสังเกตน้องต้นข้าวเนี่ย เป็นนักร้องที่แปลกคนอื่นนะครับไม่ต้องแต่งตัวธรรมดาบ้านๆพื้นๆนะครับ หน้าตาก็แบบไม่ต้องไปเมคแบบหูแบบโบ๊ะขนตาปลอมอะไรแบบจัดชุดเพชรอลังการโป๊ะวับปุ้นว้าวนุ่นว้าวนี่แต่งหน้าสบายๆแฟนๆชอบแฟนรักด้วยแล้วตอนนี้น้องต้นข้าวบอกเลยว่าแฟนคลับรักทั่วประเทศเพราะความเป็นธรรมชาติน้องต้นข้าวมีเสน่ห์ตรงที่ว่าน้องต้นข้าว พูดจาไพเราะ แล้วก็ให้เกียรติคนคนดูครับ ทำทุกอย่างเพื่อให้เกียรติกับพ่อแม่แฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาน้องต้นข้าว คุยด้วย อย่างสนมนะครับอย่างกูที่เห็นมาล่าสุดเนี่ยคนแก่ที่มาให้รางวัลหน้าเวทีก็คุยกับท่านนะบอกตาแบบอะไรแบบคุยสนุกกันนะแล้วก็ให้ความเป็นกันเองเนี่ยเป็นเสน่ห์เลยครับคนอายุเก้าสิบกว่าก็ลงไปหานั่งรถวีลแชร์มาเนี่ยคือเสน่ห์ของน้องต้นข้าวครับทำให้น้องต้นข้าวเนี่ยเป็นคนรักมากมาย
เทียนที่เวียนพระพุทธา ตัวข้า สุปริยาขอ อธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บรรดาลให้ หาไทยสมปรารถนาดลจิตอีเหนา ให้เข้ามารักข้า ขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิ่งสู่ ให้องค์ระเด่นเอ็นดู อย่าได้รู้คลายคลอ
อย่าลืมครับน้องต้นข้าวมีข่าวที่วันนี้แล้วครับอย่าลืมวันที่แปดมีนานี้ครับอาทิตย์สามโมงนะครับ Today Show นะครับของต่อยภพครับแล้วก็ยี่สิบห้านี้นะครับกุมภานี้ที่ฟินิกซ์ครับไปรับรางวัล Thailand Top Vote นะครับนะครับแล้วก็วันวันที่เอ็ดนี้เล่นที่ภูเก็ตพี่น้องชาวใต้ที่ภูเก็ตไปดูน้องต้นข้าวไปไปรอรับนะครับน้องต้นข้าวก็เตรียมเอ่อเพลงไปเล่นอื้อเลยครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้จัดงานนะครับหาทุนการศึกษาให้กับ นักเรียนผู้ยากจนทางจังหวัดกาญจนบุรีครับอย่างเงี้ยก็นำข่าวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับและอย่าลืมครับตอนนี้ยังเทศกาลตรุษจีนอยู่ครับวูดดี้ได้ทำคลิปนะครับแล้วก็เอาน้องต้นข้าวใส่ชุดจีนอาหมวยได้ดูยังครับถืออั่งเปาด้วยและเป็นชุดอาหมวยด้วยน่ารักนะดูแล้วในคลิปนะหน้าปกด้วยนะครับแล้วก็ในคลิปด้วยไปดูนะครับว่าน้องต้นข้าวเพราะแต่งเป็นอาหมวย จิงเจียยุอีเสียงดีหัวใจฮ่อฮ่อ <laughs> น่ารักไหมนะครับเอาละครับก่อนจะเอ่อเมื่อที่จะลงจากคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะไปทำคลิปเล่ารายละเอียดกับคลิปที่เล่านี้ครับต้นข้าวหอกระแสครับวันนี้ฝากเพลงฝากเพลงเพลงเพลงจีนนะครับเทศกาลตรุษจีนสักเพลงครับให้เข้ากับบรรยากาศเทศกาลตรุษจีนครับกับเพลงของ ครูสุรพลสมบัติเจริญครับ เสียงซีอาลือเจ๊กนั่งเคยฟังกันไหมครับวันนี้เคยฟังเพื่อแกะมาขอฟังขอร้องให้มันกับเพื่อนๆในรายการวาไรตี้โชว์ฟังก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวฟังกันครับแล้วเสร็จแล้วก็ขอไปทำคลิปมาให้เพื่อนดูทีครับแล้วเจอกันในคลิปเต็มยาวครับนี้เป็นชุดตรุษจีนอยู่นะครับซิงเกียยุอีสิ่งนี้ไม่ใช่ครับวูดดี้จะฝากเพลงจีนๆนะครับ
สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพนพบหนุ่มน้อยทำเหมือนแฟนมามองยิ้มแป้นทั้งที่เพิ่งเจอ เรือด่วนบ้านแพ นเขาเหมือนแฟนพี่เสมอ จะรีรักก็แสนเศร้า เหมือนเคยเจอพี่ที่ปทุม พอถึงท่าเตียนเดินเที่ยววนเวียนไม้เกี้ยวพา ซื้อลูกเอามังคุดมาเดินรอที่ท่าน้ำที่ชุมนุม เรือด่วนผ่านไป แสนอาลัยหนุ่มชาวสวน มาลองรักน้องเนื้อนุ่มแม่ค้าตาคมสาวบ้านแพง ท่าเตียน นั้นนา พี่จะ รอ รักจริงแล้วก็ อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน ตามบึงให้ถึงบ้านแพนถ้ารักยังมีเรือแล่นถึงบ้านแพนไม่ต้องกำสวนแม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนน้ำตำคิ้วนวล เรือด่วนผ่านไป แสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงปทุมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วนหวนกลับบ้านแพง สุพรรณบุรีส่งเสียงหน่อยเด้ ขอบคุณค่ะ